หัวขโมยแห่งบารามอส ดาบแห่งกษัตริย์ ตอนที่ สิบเก้า อดีต อนาคต รสชาติอาหารติดจะกร่อยเป็นสักนิดจนไม่อยากจะเติมจานที่สามเมื่อคนร่วมกินด้วยเอาแต่เงียบทั้งที่แต่เดิมปกติก็พูดน้อยเป็นทุนเป็นทุนอยู่แล้ว มันชวนให้น่ารำคาญแกมหงุดหงิดจนแกล้งวางช้อนเสียงดังและถอนหายใจเฮือก ดังพอจะเรียกนัยน์ตาสีฟ้าคู่สวยให้เปรยขึ้นมามอง กับแค่ถูกด่าเป็นนักดาบขี้กะโล้จะซึมอะไรนักหนา แกมันก็น่าจะรู้ตัวอยู่แล้วว่าฝีมือดาบแกมันไม่เอาอ่าวขนาดไหน เฟรินเอ่ยก่อนพึมพำเสียงดัง จะเป็นทั้งนักเวทชั้นเยี่ยมนักดาบชั้นดี คนอะไรจะโลภมาก คำบ่นที่เล่นงานนัยน์ตาสีฟ้าของคนซึมออกแววหงุดหงิดขึ้นมาแทนที่ ทำให้นักก่อเพลิงตัวแสบถูกใจจนต้องราดน้ำมันทับ ไม่ต้องมาทำตาดุก็มันจริงนี่หว่า ขนาดนักดาบชั้นเลิศ ผู้มีพรสวรรค์อย่างฉันไม่เคยคิดอยากจะเป็นพ่อมดผู้วิเศษแข่งกับแกสักที น้ำมันชั้นดีดูจะได้ผลชะงัดเมื่อรอยยิ้มเย็นเฉียบฉายบนริมฝีปากของเจ้าชายคนฟัง คำกล่าวจากพ่อมดแห่งเดมอสผู้แสดงฤทธิ์ร่ายเวทกาลเวลางั้นเหรอ นายถึงจะลืมแต่ฉันยังจำได้ พ่อมดลืมสะดุ้งตัวโหยงก่อนจะแยกเขี้ยวหงุดใส่เจ้าคนตรงหน้าที่ไม่น่ารักเอาซะเลย มันไม่ได้รู้หรือไงว่าเธอกำลังจะพยายามจอบปลอบมันอยู่ แล้วการปลอบหนุ่มนี้มันใช่งานถนัดของเธอซะที่ไหน บ้าชะมัด นักดาบชั้นเลิศผู้มีพรสวรรค์ ถ้านายนึกไม่ออกว่าจะพูดอะไร ไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้ น้ำคำเย็นๆที่เล่นงานคนฟังให้สะดุ้งเฮือกก่อนจะบ่นพรืด เพิ่งรู้วันนี้เองว่าไอ้เจ้าชายขี้เก๊กนิสัยมันแย่ที่สุด เวลามันน็อตหลวม วาจาของมันถึงกับเล่นงานคนอย่างเฟรินจนต้องงัดเอาขันติขึ้นมารั้งตัวเองไม่ให้ลืมตัว ตันหน้าเจ้าคนปากมีปัญหาที่ยังส่งสายตาเย็นเฉียบดังน้ำแข็งมาจ้องสบกับเธอ ไอ้แบบนี้มันต้องเลิกคบ คิดแล้วก็แยกเขี้ยวหงุด ก้มหน้าก้มตายัดขนมปังเข้าปากตัดสินใจเลิกเจรจา แต่ใจที่ยังตัดไม่ได้นี่สิ มันห้ามปากไม่อยู่ต้องบ่นเสียงดังๆ ด้วยความหวังว่าไอ้งี่เง่านี่มันจะพอเข้าใจ รู้ไหมว่ามีแต่คนโง่ ถึงไม่รู้ว่าคำปรามาสน่ะเขาเอามีไว้ให้ฮึดสู้ ไม่ใช่มานั่งท้อ คิดจะเป็นคนเหนือคนมันต้องหัดทนให้มากกว่าคนอื่น ไม่ใช่มานั่งซึมงี่เง่า เฟริน เสียงเอ่ยนามที่ทำให้เฟรินทวีความงุนง่าน เออ รู้แล้วว่าฉันมันพูดมาก ขอโทษ คำเดียวที่เรียกนัยน์ตาสีน้ำตาลของคนที่ก้มหน้าก้มตากินให้เงยมองขึ้นก่อนอีกคำพูดจะแผ่วเบาจากปากเจ้าชายแห่งคาร์นวาล ขอบใจ นัยน์ตาทั้งสองคู่ประสานกันนิ่งชั่วอึดใจก่อนที่ผู้แย้มรอยยิ้มกว้างอย่างไม่มียมคุม ความรู้สึกตนเป็นฝ่ายเอ่ยขึ้น ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย จะมาขอบใจทำไม คำเอ่ยที่ว่าแล้วค่อยมานึกเสียใจว่าหนุ่มไม่น่าพูด เมื่ออีกฝ่ายเอ่ยปากตอบรับ ถ้างั้นก็ถือว่าฉันไม่ได้พูด ไม่ได้ เฟรินสวนขวับ รอยยิ้มกว้างหุบฉับ ก็นานทีมีหนถึงจะได้คำขอบใจจากคนตรงหน้าแล้วเรื่องอะไรจะให้มันเอาคืนง่ายๆ เฟรินเรียบส่งเสียงขึงขัง พูดแล้วพูดเลยเอาคืนได้ไง งี่เง่า คนฟังแย้มรอยยิ้มก่อนถอนหายใจเบาๆ มันมีหลายเรื่องไปหน่อย คาโรเอ่ยก่อนจะเบือนสายตามองไปทางอื่น นิสัยฉันแย่มากใช่ไหม คำเปรยที่เฟรินเบิ่งตากว้างเพราะไม่เคยคิดฝันว่าคนอย่างเจ้าชายผู้คิดว่าข้าแน่กว่าคนทั้งโลกตรงหน้าจะมีวันพูดคำนี้กับเธอ หัวใจถึงได้เต้นโครมๆและแย้มรอยยิ้ม ถึงได้ยิ้มกว้างอย่างควบคุมไม่ได้ ขณะที่ในตาวิบวับกำลังทอดมองบุรุษตรงหน้า โอ้พระเจ้าทำไมมันถึงน่ารักอย่างนี้ แล้วราวกับคนถูกจ้องเริ่มรู้สึกตัวได้เบือนดวงหน้ากลับมาสบคิ้วหมุ่นก่อน ขณะที่ดวงตาหล่อๆเริ่มเครียดจัดแล้วในตาสีฟ้าพลันกลับมาฉายประกายเย็นเยียบ เฟริน น้ำเสียงเครียดจัดเรียกเจ้าคนเคลิ้มให้สะดุ้ง เจ้าคนที่มีรอยยิ้มกรุ้มกริ่มผิดวิสัยสาวน้อย อย่างน่าปวดหัว โทษทีโทษทีฟังนายพูดแล้วดีใจมากไปหน่อย เป็นคำที่เล่นดวงหน้าคนฟังให้ตึงเปรียยิ่งกว่าน็อตถูกขันก่อนกลับมาเอ่ยด้วยน้ำเสียงเจ้าชายคะนองวา งั้นก็หวังว่านิสัยแย่ๆของฉันคงไม่ทำให้นายดีใจจนเป็นลมตายไปแล้วกัน เฟรินเดเบโร The Thief of Paramos เออ ฉายาเดิมแบบเต็มสตรีมพูดงี้ทีไรหมายความว่าเจ้าคนตรงหน้าเข้าสู่โหมดข้าคือเจ้าชาย เจ้าคือขโมย โหมดชวนปวดหัวที่เอาใจยากที่สุด เฟรินหัวเราะแหงๆก่อนรีบหาทางเปลี่ยนเรื่องพูด มาพูดเรื่องทางกลับกันดีกว่า เฟรินกวาดตาพลางกวาดสายตามองไปรอบๆห้องอาหารฟีนิกซ์ คนนี้ค่อนข้างเบาเต็มที่ หัวหน้าประการแผ่นดินประชาชนที่เอาตัวพวกเธอมาทิ้งไว้ที่นี่ก็มัวแต่ยุ่งกับการจัดเตรียมสถานที่ จนไม่รู้หายไปไหน เหมือนกำลังเปิดโอกาสให้พวกเธอเผ่นยังไงอย่างนั้น แต่เธอกับคาโลยังไม่รู้จะเผ่นไปไหน จึงได้ยิน จะนั่งจุมปุเป็นจำเลยที่แสนว่าง่ายรอกันอยู่ตรงนี้ พอสายตาสอดส่องจนแน่ใจว่าไม่มีใครได้ยินเรื่องที่พวกเธอพูด เฟรินก็รีบเจรจาเข้าเรื่อง แกว่าไง ฉันคิดว่าฉันพอจะเดาได้แล้วว่าทางกลับมันอยู่ที่ไหน แต่คำตอบที่ได้จากคาโลเป็นนัยน์ตาที่สบมามองนิ่ง อะไรบางอย่างในแววตาคู่นั้นบ่งชัดว่าคนตรงหน้าทราบอยู่แล้ว คนกร่นถึงได้ยิ้มแป้นดีดนิ้วบอก งั้นเราก็หาทางกลับได้แล้วสิงานนี้ บะ แล้วอย่างนี้จะรออะไร คาโลถอนหายใจเบาๆ ก็หลายอย่าง พอเห็นในตาสีน้ำตาลฉายรอยฉงนรับ ก็พูดว่า รอดูว่าคนส่งจะกลับมาแข็งแรงหายดีเมื่อไหร่ รอว่าเราจะทำยังไงเขาถึงจะยอมส่งเรากลับ แล้วรอว่าเมื่อไหร่ เขาจะยอมที่จะทำอย่างนั้น เฟรินทำสีหน้าครุ่นคิดอีกก่อนอึดใจเปลี่ยนเรื่องปุบปับ แกจะว่าอะไรถ้าฉันจะบอกว่า นายริชาร์ดเบิร์กลีนนั่น เฟรินลังเลนิดหน่อยก่อนตัดสินใจเอ่ยพูด คือกษัตริย์ริชาร์ดแห่งแอเรียส นัยน์ตาสีฟ้าเพิ่งก้มลงไปจัดการกับอาหารในจานเงยหน้ากลับขึ้นมา แต่ไม่มีความแปลกใจในดวงตาคู่นั้น และเพราะไม่มีนี่เองเฟรินถึงได้แยกเขี้ยวงุดกับคำกำจัดความในใจ นี่มันรู้แล้วเสือกเงียบ ทั้งกะปี เออ ถ้าใช่แล้วแกจะว่ายังไง ถ้าฉันว่าบางทีคนที่ส่งเรามาที่นี่ก็อาจเป็นหมอนี่ด้วยล่ะ เวทบ้าร้ายกาจนั่นจะมีสักกี่คนที่มีปัญญาเรียกใช้ ขืนมีเยอะพายุหมดโลก ก็เพราะเขาส่งเรามาที่นี่ ถึงต้องเป็นคนส่งเรากลับไป คาโรกล่าว ฮึ เฟรินแซงส่งเสียงในลำคอ กับคนตีมาดนิ่ง เจ้าคนที่ดูท่าทางจะวางแผนพาเธอกลับไว้ในใจเรียบร้อยตั้งแต่ต้น แต่ทำเป็นเงียบ นึกขบขันจนต้องโครงหัวเราะหึ่ๆ เอากับมันสิ แล้วก็ปล่อยให้เธอมานั่งกลุ้มอยู่ได้ แต่จะโกรธมันทีก็ไม่ใช่ เมื่อหมอนี่มันนิสัยอย่างนี้ อะไรที่คิดว่ามันจะทำให้เธอรู้แบบไม่จำเป็นต้องรู้ มันก็คิดว่าไม่จำเป็นต้องบอก แล้วตกลงนายจะงัดวิธีไหนไปดลใจคิงริชาร์ดนั่น ยอมเราส่งกลับไปฝั่งโน้น คนถูกถามยกน้ำขึ้นดื่มก่อนจะเอ่ยตอบ ฉันคงไม่มีปัญญา แต่บางทีอาจจะมีคนหนึ่งที่อาจจะพูดกันได้ ยาจกวิลเลียม เฟรินสวนขวับ เพราะชื่อนี้แหละที่โผล่ขึ้นกลางใจ ยามคิดว่าต้องไปรับมือกับกษัตริย์ริชาร์ด ถึงอย่างนั้นก็อดไม่ได้ที่จะสับพยอก ในที่สุดก็ถึงคราวที่เจ้าชายต้องขอความช่วยเหลือจากนักรบพเนจร อีกฝ่ายกลับไม่โต้ตอบให้คนหัวเราะขันขัน ส่ายหัวก่อนถอนใจ แต่นายจะทำอีท่าไหนให้นายคนนักพเนจรนั่นยอมช่วยเราล่ะ ถ้าเขาจะบอกว่าเราอยากดูพายุหมุนของริชาร์ด หรือจะบอกว่าเราสองคนอยากคิดฆ่าตัวตายกลางพายุเวท คนถูกถามยังเงียบ คราวนี้เฟรินโคลงหัวไปมาก่อนเปลี่ยนเรื่องพูดอย่างไม่ใส่ใจ นายรู้ไหม ฉันล่ะ อยากพอรู้ว่านายริชาร์ดนั่นเป็นถึงคิงอ้วนแอเรียส แต่อย่างนายคนพเนจรนี่ฉันรู้สึกว่าคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน แต่นึกยังไงก็นึกไม่ออก นายคนนี้ทั้งแปลกทั้งพิลึก ถ้าเคยเจอกันมาก่อนฉันคิดว่าน่าจะจำ จำไม่ลืมนะ หรือนายว่าไง ฉันไม่คิดว่านายจะเจอเขา คาโรนิ่งเงียบมานาน เอ่ยคำค้าน คำค้านที่เจ้าคนแผนการขุดหลุมรอไว้แล้ว รอยยิ้มจึงแย้มกว้างบนดวงหน้า แต่นายคงเจอเขามาแล้วงั้นสิ คาโรชะงักอยู่รู้ตัวว่าพลาดท่า ขณะที่เฟรินแค่นหัวเราะแล้วทุบโต๊ะ คาโร ขโมยตวาดใส่เจ้าชายไม่พอ แถมยังสะบัดอุบก้นด่า เจ้าชายในใจ ไม่ต้องมาเสือกเงียบหมอนั่นเป็นใครแล้วนายมีแผนอะไรอยู่คายมาให้หมด ความเงียบคือคำตอบ แต่การสงบไม่อาจสยบการเคลื่อนไหว เมื่ออีกฝ่ายคือเฟเรนเดอบาโรผู้ไม่เคยยอมแพ้กับความเงียบ เจ้าตัวแสบยิ้มเสียในตาวาววับพยักหน้าเนิบๆ ก็ตามใจนาย ถ้าไม่ยอมพูด บอกไว้เลยว่าตัวใครตัวมัน นายเดินแผนนาย ฉันเดินแผนฉัน แล้วนายจะรู้ว่าแผนของขโมยน่ะมันดีแค่ไหน ดีกว่าแผนของเจ้าชายเป็นไหนๆ เท่านั้นนัยน์ตาสีฟ้าที่เย็นเยียบมานานก็ตวัดมามองและส่งสายตาดุๆ ถลึงใส่เจ้าตัวที่บัดนี้ผิวปากคร่ำเพร่งสบายใจเป็นที่เรียบร้อย แผนของขโมยก็ยังคงยอดเยี่ยมที่สุด จักรพรรดิวิลเลียมที่สามแห่งเวนอน เสียงอุทานของเฟรินดังลั่นโรงอาหาร นัยน์ตาสีฟ้าของคาโรเย็นเยียบดุจัด ดุจนถูกมองด้วยคอหดแล้วทรุดตัวกลับลงมานั่งใหม่ ทั้งที่นัยน์ตาสีน้ำตาลยังเบิกโตเท่าไข่ห่าน กระซิบกระซาบ แกอย่าล้อฉันเลยนายบ้า จักรพรรดิวิลเลียม พ่อของเวนอน พ่อของวิเวียนที่ตายไปแล้วเนี่ยนะ คำเอ่ยที่ชวนขนลุก ก็นี่เธอคุยกับคนตายเป็นวรรคเป็นเวรหรือนี่ แล้วเจ้าตัวก็หันกลับมาด่าตัวเองว่าบ้า จะมานึกกลัวอะไรป่านนี้ แล้วคนที่นอนคุยกับท่านแม่คนสวยมาตั้งคืนสองคืนนั้นไม่ยิ่งกว่าหรือไง คิดแล้วคราวนี้ก็เริ่มมานึกเทียบแล้วขยับรอยยิ้มนิดๆ มองให้ดีก็มีส่วนคล้ายๆอยู่บ้างหรอก ถึงว่าคุ้นๆ หาคำตอบได้เจ้าตัวก็หมดความติดใจ แล้วหันกลับมาเข้าเรื่องที่สำคัญกว่า แล้วแกแน่ใจได้ยังไงว่าคือเขาคนนั้นน่ะ เฟเรนกระซิบกระซาบ แกเคยเจอเขาด้วยหรอ แม้คาโรไม่ตอบคำถามคนถามก็ฉลาดรู้ได้ด้วยตัวเองดีดนิ้วเปาะ จริงสิ พ่อแกหมอนั่นกับหมอนั่นเขาเป็นไตรภาคีประชิดประจิม เกลอเก่าไปมาหาสู่กันบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดา ฉันมันจะไปลืมได้ไง ถามเองตอบเองเสร็จสรรพก่อนโคลงหัวไปมา แต่พ่อแกกับริชาร์ดก็ไม่ไหว พอเกลอตายก็เล่นทำสงครามบุกบ้านเขาเลย แบบนี้มันไม่รักกันจริงนี่หว่า ไม่มีมิตรแท้ ไม่มี ฟังแล้วแล้งน้ำใจสมเป็นกษัตริย์ เฟรินสวนพลางส่ายหัวก่อนจะนิ่วหน้า ว่าแต่แกแน่ใจนะเหรอ หมอนั่นมัน The Vagabond of Ristor เห็นไม่ใช่ of Venon สักหน่อย ยาจกจากริสทอร์จะโผล่ไปกลายเป็นคิงเวนอนได้ยังไง พระมารดาของกษัตริย์วิลเลียมเป็นเจ้าหญิงจากริสทอร์ คำตอบสั้นๆ ทำให้คนฟังนัยน์ตาเบิกตากว้าง ก่อนอุทานเมื่อสรุปไปถึงเรื่อง งั้นวิเวียนก็เป็นลูกเสี้ยวริสทอร์งั้นสิ เฟรินว่าแล้วหัวเราะหึๆ ก่อนจะรีบเข้าเรื่อง เอาเหอะ เอาเป็นว่า แล้วแกจะทำยังไงต่อไปดี ต่อให้รู้ว่าหมอนั่นเป็นกษัตริย์จักรพรรดิเวนอน แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรสักเท่าไหร่นี่นา เฟรินหมุนคิ้วด้วยสีหน้าครุ่นคิดก่อนดีดนิ้วเปาะ ฉันมีแผน คิ้วเข้มของคนฟังหมุนสีหน้าไม่สื่ออารมณ์ว่าอยากฟังแผน แกว่าถ้าของเราสองคนเสนอ บอกอนาคตให้เขาเป็นการแลกเปลี่ยน เขาช่วยเราเขาจะฟังไหม นัยน์ตาสีฟ้าบ่งบอกความรู้ทันจ้องมองคนพูด เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อเปลี่ยนอนาคต คาโรพูดเคร่ง ขณะที่เฟรินถอนหายใจ สงสารวิเวียน งั้นนายก็คงจะบอกแม่นายด้วยสิว่าเมื่อไหร่จะตาย จะตายยังไง คราวนี้คนฟังนิ่งเงียบ ความจริงที่เลี่ยงยากจะกระหน่ำ จะบอกไหม และถ้าบอก บอกแล้วจะเป็นยังไง บอกแล้ว แล้วคงไม่มีเฟรินเดอบาโร เดอในเอดินเบิร์ก ไม่มีธิดาแห่งความมืด ที่ใครต่อใครตามล่า ไม่มีการพลัดหลงเข้ามายังอดีต ไม่มี พอแล้วพอพอ สำหรับเรามันคืออดีต สำหรับพวกเขามันคือปัจจุบัน และอนาคต คาโรกล่าวเงียบๆ อารมณ์ถูกซ่อนใต้ดวงหน้าสงบนิ่ง แม้ในตาบัดนี้จะเหม่อมองไปทางอื่น เราปล่อยให้ความเงียบโรยตัวรายล้อม เงียบโดยต่างคนต่างคิด เงียบโดยต่างจิตต่างอารมณ์ แม้ผลคำตอบที่ได้บัดนี้ไม่แตกต่าง ไม่มีที่สำหรับพวกเธอในช่องว่างของกาลเวลา แล้วนายจะพูดยังไง วิลเลียมถึงจะยอมช่วยเรา ที่ฉันคิดจะทำก็คือบอกตรงๆ แล้วนายคิดเหรอว่าเขาจะเชื่อ คนถูกถามแบมือยื่นออกมาเบื้องหน้า ร่ายคาถาพึมพำ ควันไอเย็นปรากฏจางเหนือฝ่ามือ ก่อนเหรียญสีทองขนาดเท่าฝ่ามือครึ่งเสี้ยวจะปรากฏบนเบื้องหน้า เฟรินเบิ่งตากว้าง อ้าปากค้าง สั่นหัวบ่งบอกความตกใจชัดก่อนจะพูดโพล่ง ไม่ได้ผลมั้ง ในตาสีฟ้าตวัดกลับไปจ้อง คนถูกจ้องทำสีหน้ายุ่งยากใจก่อนว่า ปัดโธ่ ก็จริงนี่นาแค่เหรียญหักเหรียญเดียวจะไป work เหรอ นั่นนะจักรพรรดิเชียวนะเว้ย จะติดสินบนอย่างน้อยก็ต้องทองคำเป็นหีบๆ แกเชื่อฉันสิ เรื่องพวกนี้ฉันรู้ ตราจักรพรรดิเวนอน คำพร่ำชะงักไปทันควัน แกขโมยตราสมเด็จพระจักรพรรดิ เฟรินอุทานเสียงหลง ในตาสีฟ้าเย็นเยียบปราดมองขมง ทำให้คนพูดไม่รู้จักคิดหุบปากฉับ ของขวัญรับเดือนฉันที่ได้รับพระราชทานจากจักรพรรดิวิลเลียม น้ำคำเย็นเยียบที่เย็นเยือกยิ่งกว่าสายตา ทำให้คนหน้าจ๋อยส่งเสียงอ้อมแอม ก็ฉันเคยมีของรับขวัญแบบนี้ซะที่ไหนล่ะ หมอนั่นสิชอบกล ของอย่างนั้นมันจะไม่น่าเก็บไว้ลูกตัวเองถึงจะถูก ดันผ่ามายกให้ลูกชาวบ้าน ว่าเสร็จก็แซงกระแอมแก้เก้อ ก่อนจะรีบเบี่ยงประเด็น ถ้าเป็นตราจักรพรรดิจริงแล้วแกยังเล่นล่อเขามาตั้งครึ่ง จักรพรรดิวิเวียนนายาไม่ซวยแน่เหรอ แต่คำตอบก็ยังคงเป็นสายตาเย็นเยียบกับความเงียบ